ณรงค์วัฒน์เห็นบอกเป็นนักกีฬามาก่อน
ครับผม
นะครับเล่นกีฬาแบดมินตัน
ครับผม
แล้วมารู้สึกเจ็บปวดข้ออักเสบข้อไหนฮะ
จะเป็นท้องนี่ฮะ
อ่า
ใต้ขาพับเนี่ยครับ
ใต้หัวเข่าเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ตรงน่องเนี่ยฮะ
แล้วน่อง
มันเริ่มตึงๆ
มันเริ่มตึง
ผมเล่นกีฬาเยอะ เล่นมากตอนนั้นทำงานอยู่รัฐวิสาหกิจไงฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ต้องมีแข่ง ไปหาหมอหมอก็บอกว่าคุณอาจจะเล่นกีฬาเยอะไป แล้วก็ให้ยามาทาน
อืม
แก้ ตอนแรกๆก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ผมก็ยังนั่งอะไรอย่างนี้ได้
ครับ อืม
ก็ยังเล่นกีฬาหนักมาก
อ่าฮะ
อาทิตย์หนึ่งเล่น3 วัน วันหนึ่งก็ประมาณ4-5 ชั่วโมง
โอ้โห
ประมาณนั้นแหละครับเพราะว่าต้องซ้อมเยอะ
อ่าฮะ
ซ้อมเยอะ
นี่คือเป็นนักกีฬาเลยล่ะ
ครับผม
อ่าฮะ
เป็นตัวของรัฐวิสาหกิจเลยอะไรเงี้ย
นี่คือเมื่ออายุไม่นานนี่เองใช่ไหมฮะ
เมื่อประมาณ55
ประมาณ5 ปีที่แล้ว5-6 ปีที่แล้ว
7-8 ปีแล้วครับ
อ่าประมาณนั้นนะฮะ
ครับผม ครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาแล้วก็ผมก็คิดว่ามันคงไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
ก็ยังพอเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยู่ต่อมาแล้วมันชักไม่ไหวละ เล่นมากไม่ได้ละตอนนี้เล่นลงได้แค่ครั้งสองครั้งแค่นั้นเองแล้วก็เวลาจะเข้าห้องน้ำเนี่ยเข้าไม่ได้
อ่า ทำไมฮะ
นั่งแบบฐานต่ำๆแบบเดิมอะ ปกติแล้ว
แบบ นั่งยอง
นั่งยองๆอะฮะ
อ่าเขาบอกแบบนั่งยองไม่ได้
ไม่ได้เลย ต้องหาที่เกาะที่อะไรเวลาจะลงนั่งลงไปแล้วเวลาลุกนี่ก็ต้องดึงอะไรกันแบบเนี้ย
ครับครับ ใช่ จะมีเสียงปึ้งปังปึ้งปังนิดนึงนะฮะเวลาคนที่มีข้อเข่า
ครับผม
เคยเป็นมาก่อนฮะ
นั่นแหละ อ๋อครับผม
พวกบรรดานักกีฬาหรือคนที่มีปัญหาหัวเข่า
ครับ
เสร็จแล้วทำยังไงครับหมอก็บอกว่า
หลังจากนั้น หมอก็ให้ยามาทานฮะก็ว่ากล้ามเนื้ออักเสบบ้างอะไรอะไรบ้างอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าที่โรงพยาบาลของที่ทำงาน
ก็ว่าไป ครับ
ก็ให้ยามาทาน ก็ไม่หายสักที
อืม
จนหลายปีฮะ3-4 ปีได้ผมก็อยู่ในอาการอย่างนั้นมาตลอด
ครับ
ก็กินยาก็ได้ทุเลาไปแค่นั้นเองว่ามันก็ค่อยชั่วขึ้น
อืม
ครับ ก็มารู้จักบีมนี่ตอนที่ผมปลดเกษียณแล้ว
ครับ
60แล้วฮะจากเพื่อนเขาทานอยู่เป็นปีแล้ว เขาก็บอกทานอยู่ผมก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าของเรามีโรงพยาบาลเองมีหมอเองยัง
อืม แล้วก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดแบบอะไรผิดปกติคือเอ็กซเรย์ดูไหม
เอ็กซเรย์ฮะ
ไม่มีข้อเข่าอักเสบไม่มีข้อเข่าเสื่อมมีไหมไม่มี
มีนิดหน่อย
มีนิดหน่อย
หมอบอกว่าแค่นั้นเอง
อ๋อ
แต่ว่าอาการเนี่ยก็คือมีปวดบ้างเวลานอนเนี่ย
แต่มันทรมาน
ทรมานฮะ
คือใช้ชีวิตไม่เหมือนคนปกติ
ใช่ฮะ
ถูกไหมฮะ
เวลาจะใส่กางเกงเนี่ยผมต้องพิงข้างฝาบ้างอะไร
เออถ้ามันจะ
มันยืนยกขาไม่ได้อะ
อืมทั้งที่ดูเหมือนว่าเป็นนักกีฬาจะแข็งแรง
ใช่ใช่ครับ
เอออ่ะฮะเสร็จแล้วได้ลองทานสูตรสี
สีชมพูอะผมก็เลยสั่งมาเลยรู้จากเขาเนี่ยปีกว่าละ
ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้ทานนะ
อืม
มาเริ่มจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเดือนธันวาที่แล้วนี่เอง
ครับ อืม
นะครับผมก็สั่งมาเลยทั้งสีชมพูทั้งแคปซูลทั้งน้ำมังคุดด้วยตื่นเช้ามาก็ทานเลยน้ำมังคุดหนึ่งซองแล้วก็
ครับ
แคปซูลก็สอง
สองแคปซูล
ฮะสามเวลาเลย ตอนแรกๆนะฮะ
อ๋อ อืม
ก็ได้สักอาทิตย์หนึ่งก็รู้สึกตัวมันเบา แล้วก็ขาแข้งอะไรเนี่ยก็
ไม่ปวด
มันฮะไม่ปวด
อ่าฮะ
นอนก็ไม่ปวดละ
นอนไม่ปวดละ
ตอนนั้น ครับผม
เออ อ่ะ
หลังจากนั้นก็ทานไปเรื่อยๆนะ
อ่าฮะ
ก็สัก20 กว่าวันได้
โดยสูตรนี้แหละ
สูตรเดิมเนี่ยนะ
น้ำมังคุดหนึ่งซองกับแคปซูล6เม็ด
หนึ่งซอง ครับ 6 เม็ดครับผม
ต่อวันเลย
ประมาณ20 วันนะผมก็ทดลองนั่งเข้าห้องน้ำอะไรนั่งลงยองก็ลงได้80%ได้ละ
ยอง เออ อันนี้ยังเล่นกีฬาอยู่ด้วยไหม
ยังเล่นอยู่ครับ
ก็ยังเล่นด้วย
แต่เล่นได้น้อยลง
อ่ะก็เล่นน้อยลงเพราะว่าสภาพร่างกายก็ไม่เอื้ออำนวยด้วย
ครับผม ใช่ครับ
นะครับและเราก็รู้ตัวด้วย
ใช่
อ่าเดี๋ยวผมหันไปถามอาจารย์อภัยนิดนึงครับว่าจากกรณีอย่างเนี้ยคือนักกีฬา
ใช่
ไม่ได้มีอาการเรื่องของข้อเสื่อมอย่างรุนแรงหรือว่าเป็นข้ออักเสบทานสูตรสีชมพูไป มันช่วยอะไรยังไงครับ
น่าจะให้อาจารย์พิเชษฐ์ตอบนะอันเนี้ย
ครับ ก็ประการแรกดึงสร้างมวลกระดูกนะฮะอย่างกรณี
อืม
ทั้งสีเขียวสีชมพูสร้างมวลกระดูกทั้งนั้นนะครับแต่ว่ากรณีเนี้ย
ครับ
นอกจากสร้างมวลกระดูกแล้วมันก็ไปลดไอสารที่ทำให้เกิดอาการอักเสบ
อ๋อ
นะครับ มันอาการอักเสบ ก็จะลดลงนะครับในขณะที่สร้างมวลกระดูกเพราะอาการที่ปวดเมื่อยอาการที่เราทรมาน
อือหือ ครับ
มันก็จะหายไป
อือหืออ๋อ
ครับ อย่างกรณีไม่รุนแรง
ครับ
ไม่ใช่เป็นการรุนแรงเพราะฉะนั้นมันก็จะหายไปเร็วแต่ว่า
แล้วยิ่งทานวันละ6เม็ดเยอะ
ใช่ครับแต่ว่าเราก็ไปท้าทายมันอยู่ตลอดนะถ้าหากไม่ได้ท้าทายมันก็จะเร็วกว่านี้นะ
อืม อืมอืมจากกรณีอย่างนี้เนี่ยคือโดยธรรมดาแพทย์จะจ่ายยาอะไรให้ฮะอาจารย์
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายยาแก้ปวดกับยาคลายเส้น
ครับ
คู่กัน
ใช่ฮะ
ขอเรียนถามหน่อยว่าเล่นกีฬานี่เล่นตั้งแต่อายุน้อยๆหรือว่ามาเล่นตอนอายุเยอะ
เล่นตั้งแต่อายุ30
ตั้งแต่30
ครับผม
อืม
อืมแต่ก็เล่นจนถึง 60
เล่นมาเรื่อย
ค่ะค่ะ
กว่านะฮะเออ
ใช่ฮะ
คือเป็นแบดมินตันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างแรงนะคะ
ครับผม
ซึ่งมันจะลงน้ำหนักที่หัวเข่าและข้อเท้าค่อนข้างเยอะ
จะแทกเรื่อย
นะคะ
ครับ
ถ้าเป็นนักกีฬาที่ฝึกมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยเกิดทรมาคือไม่ค่อยเกิดการบอบช้ำเท่าไหร่
อืมอืม
แต่ถ้ามาเริ่มอายุ30 อย่างเงี้ยมันเกิดการบอบช้ำได้แล้วเผอิญเล่นนานด้วย
มา อ่า
ครับผม
นะคะ
วันละเยอะเกินไปนะฮะ
ใช่วันละเยอะเกินไปอันเนี้ยมันก่อให้เกิดการบอบช้ำขึ้นมา
อืม ครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องถนอม
ครับ
ร่างกายนิดนึง
ครับผม
นะครับออกกำลังกายดีแต่ไม่ควรมากเกินไป
ครับ คุณต้นผมอยากจะเรียนให้พวกเราทราบ
ครับ
โดยเฉพาะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเราเนี่ย ได้ให้ประโยชน์กับผู้บริโภคไม่ใช่เพียงประเทศไทยนะครับ เมื่อปีที่แล้วตอนที่อาจารย์นำไพกับผมกับอาจารย์วัชระไปที่อิตาลี เขาก็เล่าให้ฟังว่านักกีฬาของเขาที่เป็นแชมป์โอลิมปิกนะฮะ3 สมัยก็มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าอักเสบแล้วก็รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
ครับ
ของเราช่วยเขาภายใน1 เดือน
อืม
นะฮะภายใน1 เดือนแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์แรกที่เขาจะขายในอิตาลีเลย
โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกว่าความ มีประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์นี้มันชัดเจนนะฮะ
อืม
แล้วความชัดเจนตรงนี้เราก็สามารถอธิบายด้วยในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยานะครับว่ามีการลดการหลั่งสาร3ตัวที่มันเกิดอาการอักเสบลงจนกระทั่งสมดุล
ครับ
แล้วเราก็ดูแลสุขภาพพร้อมกับการสร้างมวลกระดูกเพิ่มขึ้นมาด้วยครับ
อืม ทุกวันนี้เดินเหินได้
ครับ
เข้าห้องน้ำได้
เกือบ เกือบปกติฮะตอนนี้แล้วก็ตอนนี้ผมก็ยังเล่นกีฬาอยู่นะฮะ
อืม
ตอนนี้เล่นได้เกือบเกือบเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้แต่อย่าเยอะเท่าเดิมนะ
วัน <laughs> วันหนึ่งบางทีถึง4-5 ชั่วโมงเหมือนกัน
โอ้ย
คือพักพวกก็ยังมาเล่นกันเยอะไงฮะก็เลยต้องตสนองกันหน่อย <laughs> เราถือว่ามีดีแล้วมีบิมดีแล้วตอนนี้เลย
<laughs> อย่าชะล่าใจอย่าชะล่าใจเพราะว่าอายุมากขึ้นด้วย
<laughs> ก็เลย ครับผม
นะครับก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้ทำในสิ่งที่รักนะฮะเรื่องของ
ครับ
คุณภาพชีวิตมันก็จะกลับมาด้วย
ครับผม
นะครับก็เรียกว่าชดเชยกันไปนะครับ
ครับ